นี้เราจะ ทดสอบ ตัวการตั้งตัว Flow switch นะครับ วันนี้ช่างยอดนะครับ ช่างยอดจะเป็นคนตั้ง
ต้องตั้งตัวนี้นะต้องตั้งตัวนี้นะครับ
นะครับตัวนี้คือตัว ปุ่มปรับ flow นะครับ เพราะว่าเราจะ ปรับตามแรงดันน้ำนะครับ ถ้าเปิดเบาก็ให้ทำงานได้เลย หรือว่าให้เปิดให้แรงที่สุดนะครับค่อยทำงานตัวนี้จะเป็นปั๊มสองแรงนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัว solenoid valve นะครับ เราออกแบบมาให้เป็นทำงานอัตโนมัติ แต่วันนี้เราทดสอบ โดยใช้ manual ก่อนครับ เพื่อเปิดปิดให้ปั๊มมันหยุด ทดสอบการทำงานของตัว flow switch ครับช่างยอดลองปิดน้ำนะครับปิดน้ำดูก่อนปิด ตอนนี้ยังนะครับเราต้องตั้ง นะครับตอนนี้ปั๊มไม่หยุดนะครับตอนนี้ปั๊มอยู่นะครับเปิด สังเกตว่าตัวนี้จะเด้งออกมานะครับ ตัว limit switch ตัวนี้นะครับช่างยอดปิด เมื่อปิดปั๊บ แรงดันน้ำมันก็จะ ไม่มีทาง น้ำจะไม่มีทางไหลออกไปได้ มันก็จะทำดันกลับมาให้ ตัว <coughs> ใบพายนะครับช่างยอดหยิบใบพายให้ผมดิ <coughs> เอาตัวเดียวครับ ตัวนี้นะครับคือตัวใบพายนะครับ ลักษณะถ้าเทียบดูให้ดูนะครับ ถ้าน้ำมันไหลผ่านเปิดไปปั๊บมันก็จะเด้งมาในนี้ แต่ถ้าน้ำมันไม่ไหลครับมันก็จะหยุดนะครับ ประมาณนี้หยุดประมาณนี้ ทดสอบอีกทีครับ ตัว limit switch ก็จะทำงานดังเสียงดังแกรกนะครับ แล้วปั๊มก็จะทำงาน <coughs> เดี๋ยวเราให้ดูอีกทีชัดๆนะครับ ว่ามันจะทำงานยังไงเดี๋ยวนะ เอาปิด นะครับ มันก็จะ มีเสียงดังแกรกเปิดครับเปิดเดี๋ยวเพิ่งตั้งนะครับเปิดก่อน ตัวนี้ก็จะเด้งออกมานะครับ กลไกมีแค่นี้นะครับ อาศัยการทำงานของตัวของ solenoid coil แล้วก็ใช้ limit switch ในการปรับ อันนี้ในเมื่อเราทดสอบเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะ
อ่ะ
ทดสอบกับตู้ control นะครับ ที่เป็นตัวเซนเซอร์ หรือตัวใช้แบบเวลา timer นะครับ เพื่อควบคุมตัว solenoid valve ครับ ตัวนี้เราใช้ได้กับ
อ่ะ
ทำเป็น ส่งน้ำภายในบ้านหรือ แปลงผักนะครับ การเกษตรนะครับได้นะครับ สำหรับวันนี้ เราขอจบคลิปการสาธิตในการตั้ง flow switch แค่นี้ครับ